ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์อายุ 24 ปีค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ ซึ่งงานที่หนูทำเนี่ยอยู่กับหน้าจอคอมค่อนข้างนานค่ะ แล้วแสงจากจอคอมก็ส่งผลให้ฝ้ากระที่หนูเป็นอยู่แล้วเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นกรรมพันธุ์จากทางครอบครัว แต่ฝ้าเพิ่งขึ้นตอนที่สมัยเริ่มทำงานค่ะ เพราะว่าอยู่กับจอคอมค่อนข้างนานมาทำให้ฝ้าและกระหนูขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเคยใช้ทั้งผลิตภัณฑ์เคาน์เตอร์แบรนด์แล้วก็ครีมตามท้องตลาดค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยมีตัวไหนเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันทำให้หนูหมดความมั่นใจในตัวเองไปเลยค่ะ ยิ่งตอนแต่งหน้านะคะ จะต้องใช้คอนซีลเลอร์ใช้รองพื้น คอยลบรอยฝ้ากระที่เป็นอยู่ค่ะ จริงๆ หนูก็อยากจะโชว์หน้าสดออกไปไหนมาไหนบ้างค่ะ มีพี่ที่รู้จักอะค่ะ แนะนำให้ใช้ตัว cosmelan ค่ะ ซึ่งพี่เขาเนี่ยมีปัญหาฝ้ากระมากกว่าหนูอีก แต่ตอนเนี้ยหน้าพี่เขาดีขึ้นมากจนหนูรู้สึกว้าวกับผลลัพธ์อะค่ะ หนูก็เลยตัดสินใจทำตัว cosmelan ค่ะ จากที่หนูศึกษาแบรนด์ mesoestetic ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในเรื่องการดูแลปัญหาฝ้าและกระจากประเทศสเปนนะคะ รวมถึงหนูดูรีวิวแล้วก็เห็นผลลัพธ์จากพี่ที่รู้จักอะค่ะ หนูมั่นใจว่าปัญหาฝ้าและกระของหนูจะหายอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วค่ะสำหรับ cosmelan
ขั้นตอนแรกทำความสะอาดผิวด้วย Hydra Milk Cleanser เพื่อล้างสิ่งสกปรกและเครื่องสำอางบนผิว ก่อนลง cosmelan 1 เช็ดทำความสะอาดผิวอีกครั้งด้วย solution Degreasing เพื่อขจัดความมันและสิ่งที่ยังตกค้างบนผิว ช่วยให้ผลิตภัณฑ์สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ทาเมโส Lip Protector หรือวาสลีน บริเวณผิวที่บอบบางบนใบหน้า เช่นรอบดวงตา หางตา รอบมุมปาก และซอกจมูก ขั้นตอนการมาร์กผิวหน้าด้วย cosmelan 1 ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพเพื่อลดเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำบนผิว โดยมาร์กทิ้งไว้ 8-10 ชั่วโมง โดยระยะเวลาในการมาร์กขึ้นอยู่กับสภาพผิว
รู้สึกยิบยิบในช่วงแรกของการมาร์กนะคะ แต่ตอนเนี้ยผ่านไป 5 ชั่วโมงแล้ว รู้สึกว่าสบายผิวเหมือนการมาร์กหน้าปกติเลยค่ะ
เมื่อครบเวลามาร์กตามที่กำหนด เช็ดมาร์กบนผิวออกจนหมด จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่นหลาย ๆ รอบ โดยระมัดระวังไม่ให้เข้าตา จากนั้นทา Hydra Vital Factor K โดยนวดเบา ๆ เพื่อให้ครีมซึมเข้าสู่ผิว เพื่อบรรเทาอาการแดง การระคายเคืองผิวหลังการมาร์กและช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
หลังจากที่มาครบ 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการหรือการระคายเคืองอะไรกับผิวค่ะ มีเพียงแค่รอยแดงๆบางจุดเท่านั้นค่ะ หลังจากที่ทำ cosmelan ไปแล้ว 3 วันนะคะ สังเกตได้ว่าผิวมีการหลุดลอกช่วงบริเวณแก้มแล้วก็หน้าผากเท่านั้นค่ะ ซึ่งการหลุดลอกเนี่ยไม่ได้มีการระคายเคืองหรือการแสบผิวใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวอีก 7 วันเราจะมาอัปเดตผิวหน้าให้ดูอีกครั้งนะคะ ค่ะหลังจากทำ cosmelan ไปแล้ว 7 วันนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าบริเวณผิวที่มีการหลุดลอกไปแล้วนะคะ ผิวดูใสขึ้นแล้วก็ดูละเอียดขึ้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีบางจุดที่ยังหลุดลอกอยู่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ครบ 14 วันหลังจากทำ cosmelan แล้วนะคะ ก็ยังมีผิวที่หลุดลอกอยู่บ้างค่ะ แต่ว่ารอยกระรอยสิวตอนนี้ลดลงไปถึง 80% เลยค่ะ ก็รู้สึกพอใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ครบ 30 วันของการทำ cosmelan นะคะ ฝ้ากระเนี่ยหายไปประมาณ 80% เลย หลุมสิวตื้นขึ้น ผิวหน้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เมย์อยากจะบอกว่าเมย์พอใจกับผลลัพธ์ของ cosmelan มากๆค่ะ ไม่มีอะไรทำได้แบบนี้แน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าหลังจากนี้อีก 30 วันหน้าเมย์จะเป็นยังไง คอยติดตามกันด้วยนะคะ